อ่ะแล้วถ้าองค์กรที่มีผู้นำแบบโค้ชมันจะทำให้องค์กรดีขึ้นยังไงบ้างนะคะ คนที่เขาเป็น leader เนี่ยจะต้องถูกพัฒนาคนแรกเลย คุณก็จะมีผู้นำที่มีทักษะในการปรับ อี คิว ของตัวเอง อันเนี้ยเราจะเห็นชัดเลยว่าวิธีการพูดของ leader พวกนี้ที่เคยได้มาเรียนหลักสูตรแบบ Leader as Coach แล้วจะดีขึ้นมากๆในการสื่อสารสำหรับภาพรวมในองค์กรก็คือว่าคนที่มีหัวหน้าแบบเนี้ยที่โอ้โหเป็นผู้นำที่มีทักษะ Leader as Coach นะคะ เขาจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น รู้สึกว่าเติบโตได้ รู้สึกเห็นหลาย ๆ อย่างมี potential เป็นความเป็นไปได้ เขาจะมีใจอยากที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง เพราะว่าไอ้ทักษะ Leader as Coach เนี่ยมันทำให้ผู้ที่อยู่ในทีมเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองอยากจะพัฒนาเอง อันที่สามก็คือเวลาที่ Leader as Coach เนี่ยไม่ได้สั่งและเปิดโอกาสและเปิดพื้นที่ให้ทีมงานได้สื่อสารกัน ก็หมายความว่าตัวเขาเองก็จะโปร่งใส สื่อสารการทำงานคุยกันไปมาทุกอย่างมีความเป็นไปได้ ในที่ทำงานที่มันโปร่งใสใครๆก็อยากจะทำงานด้วยนะ